สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะฮะทั้งสามลิงก์นะครับโอเคมากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของมาคาร์แรชฟอร์ดนะครับตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น เนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าตอนนี้สัญญาฉบับใหม่ของแรชฟอร์ดเนี่ยมีความคืบหน้าอย่างชัดเจนในทิศทางที่ดีขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ค้างคากันมาหลายเดือนนะฮะเรื่องของการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่นะครับแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยเนี่ยคาดการณ์กันออกมานะฮะว่าทางแรชฟอร์ดเนี่ยอาจจะมีการฟันค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้นะครับก็ยังถือว่าอยู่บนเพดานโครงสร้างของทีมนะฮะไม่ได้มากแบบจนทะลุเพดานนะครับโดยการที่การมอบสัญญาฉบับใหม่เนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีการมอบสัญญาแบบทะลุเพดานค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นในรายของโรนัลโดเนี่ยฟันเข้าไป ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์อะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าตอนนี้โดออกไปแล้วทางทีมงานทางเอริกเทนฮากเนี่ยก็พยายามตบตบตีตีให้เรื่องของเพดานค่าเหนื่อยลดลงมานะครับเราจะได้เห็นว่าเดวิด เดเคอาก็จะโดนลดลงมาเช่นเดียวกันนะครับให้มันแบบอยู่ในระดับแบบพอประมาณไม่แรงจนเกินไปแรชฟอร์ดก็เช่นเดียวกันครับก็อยู่ในระดับที่สูงของทางสโมสรแหละแต่ว่าไม่เกินในระดับแบบเบอร์จน สี่แสน ห้าแสน ปอนด์ประมาณนั้นนะครับนี่คือรายงานกันออกมานะเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยของทางมาคาร์แรชฟอร์ดนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดเจ้าตัวยังทำผลงานได้ดีแบบนี้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะได้รับค่าเหนื่อยขนาดนี้แหละนะครับมันก็เป็นการมัดใจด้วยส่วนหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเรายังช้าอยู่เนี่ยสัญญาของแรชฟอร์ดจะหมดลงแล้วก็ พี เอส จี เนี่ยกระแสแรงมากนะครับที่อยากได้แรชฟอร์ดนะครับแล้วก็ฝั่ง พี เอส จี เขาก็มีการเปิดเผยตัวอย่างชัดเจนแหละว่าถ้ามันมีโอกาสเนี่ยก็จะเข้ามาติดต่อคว้าตัวแรชฟอร์ดอย่างแน่นอนนะครับอ่ะก็รอติดตามกันนะครับเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยต่างๆแฟนผีคิดเห็นอย่างไรคิดเห็นว่ามันเหมาะสมไหมหรือว่ามันไม่เหมาะสมนะครับเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยระดับนี้ส่วนตัวของผมเนี่ยก็คือถ้าเกิดเทนฮากมองว่านักเตะรายนี้เป็นส่วนสำคัญแบบระยะยาวในโครงสร้างการนำทีมรวมไปถึงเรื่องของการรักษาผลงานยังเป็นแบบนี้อยู่มันให้ได้นะครับนี่คือมุมมองผมนะส่วนเรื่องเกี่ยวกับกองหน้ารายใหม่นะครับมีรายงานกันออกมาจากโรมาโน่ครับโรมาโน่นักข่าวคนดังเนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยสนใจวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยมานานแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจถ้าเกิดแมนยูเนี่ยจะมีความพยายามเข้าไปคว้าตัวนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นะครับแต่ มันก็จะมีสงครามเกี่ยวกับการคว้าตัวนักเตะรายนี้อยู่เหมือนกัน อย่างเช่นเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวนะฮะที่มันมีราคาสูงอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับหลายๆสโมสรที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้อีกด้วยนะครับ ซึ่งในตอนนี้ทางนาโปลีเนี่ยไม่ต้องการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินราคาค่าตัวของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ เพราะว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยต้องการโฟกัสเกี่ยวกับการลุ้นแชมป์ลีก แล้วก็ถ้าเกิดแบบไปเจรจาต่อรอง หรือว่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับการดึงตัวนักเตะรายเนี่ยอาจจะทำให้นักเตะในทีมเนี่ยเสียสมาธิได้ โดยเฉพาะโอซิมเฮนนั่นเองที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะที่เป็นตัวเต็งนะครับที่มีโอกาสแมนยูจะเข้าไปจู่โจมแบบเต็มกำลังในช่วงซัมเมอร์ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ แต่ว่าแมนยูน่าจะเอาอย่างแน่นอน เพราะว่ากระแสข่าวที่โรมาโน่ยืนยันมาเนี่ยมันก็ตรงกับพวกแบบ tier หนึ่งหลายๆคนน่ะที่มีการรายงานออกมาเป็นเสียงเดียวกันนะครับ เป้าหมายมันมีไม่กี่คนครับโอซิมเฮน เคนอะไรประมาณนั้นน่ะสองรายนี้ฮะที่มีข่าวแบบชัดเจนนะครับผมก็เชียร์นะเรื่องของโอซิมเฮนฮะอยากให้แมนยูไปซื้อมาให้ได้นะครับ แต่ว่าด้วยปัญหาด้วยเรื่องของเกี่ยวกับเม็ดเงินเรื่องของหลายๆสโมสรให้ความสนใจเนี่ยก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับเรื่องของการคว้าตัวนักเตะรายนี้ แต่ว่าผมสนับสนุนนะในดีลนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าในช่วงเดือนนี้แมนยูเนี่ยอาจจะใช้ตัวเลือกเกี่ยวกับแบ็คขวาที่เป็นแบ็คขวาราคาถูกหรือว่าเป็นการยืมตัวซะมากกว่า ซึ่งถ้าเกิดทางแมนยูเนี่ยอยากได้เกี่ยวกับตำแหน่งแบ็คขวารายใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราต้องมาคิดด้วยว่าถ้าเกิดเราไปดึงแบ็คขวารายใหม่เข้ามาเนี่ยในรายของดาโล่ล่ะ ในรายของวันบิซาก้าที่ทำผลงานได้ดีล่ะ เขาจะไปอยู่จุดไหนมันจะมีการเบียดแย่งกันค่อนข้างเยอะหรือเปล่า มันจะเป็นตำแหน่งที่ทับกันเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ ต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วย เพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยที่เรามีความคิดว่าอยากซื้อแบ็คขวารายใหม่แบบถาวรไปเลยเนี่ย ตอนนี้น่าจะลดระดับความสนใจไปก่อนนะครับ เพราะว่าทางดาโลก็ทำได้ดีอยู่แล้ว รวมไปถึงทางวันบิซาก้าเนี่ยก็มีผลงานที่ดูมีทิศมีทางเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนนโยบายหรือว่าเปลี่ยนแนวทางกันก่อนนะครับ ถ้าอยากได้จริงๆก็อาจจะเป็นแบบยืมตัวแบบระยะสั้นกันเข้ามานะครับ โยงมาเรื่องของกองหน้าอีกรอบหนึ่งครับ ในมุมมองของร็อบบี้ซาเวจนะฮะ ซึ่งเป็นอดีตนักเตะของแมนยูที่แหละ ก็ได้มีการวิเคราะห์ผ่าน บี บี ซี นะครับ แล้วก็มีการแนะนำสโมสรแมนยูนะครับว่าให้ไปจัดการคว้าตัวแฮร์รี่เคนเข้ามาร่วมทีมให้ได้นะครับซาเวจเนี่ยมองว่า Manchester United เนี่ยมีโอกาสที่ดีที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าคว้าแชมป์มากกว่าท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ในยุคของทางเทนฮากนะ ซึ่งเรื่องของการคว้าตัวแฮร์รี่เคนเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดรอบนี้นะครับ แต่ว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยแฮร์รี่เคนเนี่ยควรเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งนะ แล้วก็คิดว่าเคนเนี่ยควรที่จะไป Manchester United ด้วยนะครับ ผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอลของแมนยูอย่างจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยควรที่จะทุ่มเท ดีลเนี่ยแบบเต็มที่นะฮะเรื่องการคว้าศูนย์หน้ารายใหม่แล้วก็ต้องเป็นแฮร์รี่เคนนี่แหละที่น่าจะเหมาะสมนะครับเคนเนี่ยก็บอกได้เลยครับไม่ต่างอะไรจากวิกเตอร์โอซิมเฮนครับความยากเท่ากันเลยทั้งเรื่องของเม็ดเงินทั้งเรื่องของคู่แข่งอ่ะถ้าเกิดสเปอร์พร้อมขายเนี่ยแน่นอนครับว่าหลายๆทีมในยุโรปก็เอาด้วยแน่นอนครับแล้วก็ไม่รู้ว่านักเตะสนใจย้ายมาหรือเปล่านะฮะมันก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยก็ถือว่าเป็นสองนักเตะที่ผมเชียร์แหละแต่ว่ามันก็ยังเป็นเรื่องยากกันไปนะครับที่จะพูดถึงในตอนนี้นะส่วนในรายของแอนโทนี ลองกาครับโรมาโน่บอกว่าอีลองกาเนี่ยได้รับการติดต่อยืมตัวจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแมนยูก็ได้รับการติดต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็อยู่ที่ทางฝั่งแมนยูจะยอมปล่อยไหมนะฮะซึ่งมันมีโอกาสนะครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะเพราะว่าอีลองกาก็แบบไม่ได้โดนเลือกใช้เป็นตัวหลักซะทีเดียวอาจจะมีบางเกมลงมาเป็นตัวสำรองบ้างบางเกมลงมาเป็นตัวจริงบ้างบางครั้งบางคราวนะครับแล้วก็ยิ่งแต่ตอนนี้นะฮะทางกานาโชผลงานโดดเด่นมากกว่าทำให้เจ้าตัวเนี่ยก็โดนลดระดับการใช้งานลงไปเป็นตัวเลือกรองลงมาจากกานาโชไปแล้วนะครับทำให้เรื่องของการย้ายทีมเนี่ยมันก็มีโอกาสแล้วก็ที่ผ่านมานักเตะพอได้รับโอกาสก็งัดฟอร์มเก่งไม่ได้เพราะฉะนั้นทางเลือกเนี่ยมันค่อนข้างโอนเอียงไปที่การยืมตัวซะมากกว่านะครับแต่ที่นี่จะเป็นทีมไหนนะฮะเพราะว่ามันก็มีทั้งดอร์ทมุนด์แล้วก็ทีมในอังกฤษด้วยกันอย่างเอเวอร์ตันอย่างเงี้ยเขาก็ให้ความสนใจอยู่นะครับซึ่งทางเลือกดอร์ทมุนด์เนี่ยมันก็น่าสนใจนะดอร์ทมุนด์เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของการปลุกปั้นให้โอกาสดาวรุ่งอยู่แล้วนะครับดอร์ทมุนด์เขามีโครงสร้างการพัฒนาดาวรุ่งที่ดีอ่ะถ้าเกิดแบบดอร์ทมุนด์เขาการันตีให้ได้ว่าการย้ายมาของอีลองกาเนี่ยจะมีโอกาสเท่านี้เท่านั้นนะครับมีเปอร์เซ็นต์การลงสนามเท่านี้เท่านั้นเนี่ยมันก็น่าสนใจนะการปล่อยไปดอร์ทมุนด์เนี่ยมันเป็นตัวเลือกที่ดีนะเออแต่เอเวอร์ตันก็ดีเหมือนกันแหละเพราะว่าเอเวอร์ตันเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ตาแฟนบอลอยู่ใกล้ตาเอริกเทนฮากเพราะทางเอเวอร์ตันก็อยู่ในลีกอังกฤษด้วยกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ดีทั้งสองแบบครับอยู่ที่ทางสโมสรแหละจะเลือกไปในทิศทางแบบไหนก็รอติดตามกันเรื่องของอีลองกาหรือจะเก็บเอาไว้ใช้งานเองก็ไม่เสียหายอะไรนะเพราะว่านักเตะก็ไม่ได้บ่นไม่ได้แบบมีอาการอะไรในตอนนี้นะครับส่วนในรายของสกอตต์แม็คโทมิเนย์ครับช่วงนี้นักเตะแมนยูขายดีครับขายแบบยืมตัวหรือว่าแบบถาวรเนี่ยมันก็มีข่าวออกมาแบบต่อเนื่องเหมือนกันนะฮะล่าสุดเนี่ยเทเลกราฟครับสื่อดังเนี่ยก็มีการระบุกันออกมาครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยกำลังแสดงความสนใจในการดึงตัวสกอตต์แม็คโทมิเนย์ไปร่วมทีมนะครับหลังจากที่นักเตะรายเนี่ยเหมือนกับมีความกังวลเกี่ยวกับโอกาสการลงสนามภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่านักเตะเองเนี่ยก็พร้อมที่จะย้ายไปร่วมทีมนิวคาสเซิลเช่นเดียวกันซึ่งนิวคาสเซิลเนี่ยจะมีการเสนอราคาค่าตัวให้กับแม็คโทมิเนย์แล้วก็ให้กับทางสโมสรแมนยูนะฮะถ้าเกิดแบบแมนยูเนี่ยพร้อมที่จะเปิดทางให้นักเตะรายนี้ย้ายทีมได้ในช่วงมกราคมนะครับประเด็นเรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะฮะเรื่องการย้ายนักเตะรายนี้นะฮะแต่ว่าในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าเอริกเทนฮากน่าจะเก็บแม็คโทมิเนย์เอาไว้อยู่กับทีมต่อไปก่อนนะครับเนื่องจากว่า เรื่องของโปรแกรมการลงสนามเนี่ยนะฮะมันยังมีอีกหลายเกมแม็กโทมิเนก็ไม่ได้แบบมีฟอร์มแบบขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใช้เหตุผลแบบว่าเขาต้องการลงเล่นไม่ค่อยได้รับโอกาสเนี่ยถ้าเกิดนักเตะแบบมีอาการแบบนี้มันก็รั้งไม่ได้แล้วแหละนะครับเพราะมันเป็นความรู้สึกความต้องการของทางนักเตะเองแต่ผมเชื่อว่าในมุมมองของเทนฮากแล้วก็แมนยูเนี่ยไม่ต้องการปล่อยแน่นอนนะครับนะก็รอติดตามกันเรื่องของอนาคตของแม็กโทมิเนนะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับกองกลางที่แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงก็คือดิคันไรท์นะครับมีรายงานจากนักข่าวของเดอะการ์เดียนอย่างจาคอบสเตนเบิร์กนะครับมีการระบุว่าแมนยูเองเนี่ยก็กำลังให้ความสนใจไล่ล่าคว้าตัวดิคันไรท์เช่นเดียวกันในช่วงซัมเมอร์นะครับนะซึ่งเป็นเป้าหมายเดิมนั่นแหละสำหรับดิคันไรท์นะที่แมนยูให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยดิคันไรท์เนี่ยข่าวมันหนักไปทางอาร์เซนอลแล้วก็ chelsea ซะมากกว่านะครับส่วนแมนยูเนี่ยดูที่จะเงียบๆไปนะครับหลังจากที่แมนยูเนี่ยไปโฟกัสแค่ในรายของเฟรงกี้เดยองนะครับแล้วก็เพิ่งได้คาซิเมโร่รวมไปถึงเอริกเซนกันเข้ามาในช่วงซีซั่นนี้ในรายของดิแคนไรท์ก็เงียบๆไปนะครับแต่ว่าเชื่อกันว่ายังถือว่าเป็นตัวเต็งนะที่แมนยูให้ความสนใจเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยสื่อดังๆก็รายงานคล้ายๆกันนะครับว่าเกี่ยวกับเป้าหมายเบอร์ต้นๆที่แมนยูต้องการเนี่ยยังคงเป็นในรายของพวกดิแคนไรท์พวกจูดเบลลิงแฮมพวกเฟรงกี้เดยองอยู่นะครับก็รอติดตามกันฮะเป็นแต่ละดีลที่ยากนั้นครับเรื่องของเม็ดเงินด้วยเรื่องของการโน้มน้าวด้วยนะฮะแล้วก็หลายๆทีมให้ความสนใจแล้วก็นักเตะขาออกเพิ่มเติมนะครับก็มีข่าว gossip กันออกมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์มีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอในการปล่อยตัวฟิลโจนตวนเซเบ้แล้วก็ทอมฮีตันก่อนกำหนดเส้นตายในช่วงมกราคมนี้ครับสองรายแรกก็คือฟิลโจนกับตวนเซเบ้เนี่ยมันมีโอกาสอยู่แหละที่จะย้ายออกจากทีมนะฮะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็มีอาการบาดเจ็บแล้วก็แมนยูพยายามหาทางออกให้อยู่โดยตลอดนะครับแต่ว่าในรายของทอมฮีตันเนี่ยออกก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ทีเนี้ยจำได้ไหมครับว่าเอริกเทนฮากเพิ่งให้สัมภาษณ์หลังจากที่แมนยูเนี่ยไปเซ็นจากบาแลนเข้ามานะครับเทนฮากเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปเองนะฮะว่าเขาต้องการผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้อย่างน้อยเนี่ยสามคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็โยงไปที่ทอมฮีตันเนี่ยการย้ายออกในช่วงเนี่ยไม่น่าจะใช่ทางออกหรือว่าสิ่งที่เทนฮากต้องการนะครับถ้าเกิดทอมฮีตันย้ายไปอีกแมนยูก็ต้องไปดึงผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาอีกมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับเพราะว่าเพิ่งดึงรายใหม่เข้ามาอย่างแจ็คบาเลนเข้ามาถ้าเกิดไปอีกหนึ่งรายทางออกที่ดีที่สุดถ้าไม่ดึงรายใหม่เข้ามาก็คือดันดาวรุ่งขึ้นมาแล้วถ้าเกิดไปย้อนฟังบทสัมภาษณ์ของเทนฮากก็คือเขาต้องการผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้แต่ทีนี้รายที่สามเป็นดาวรุ่งเนี่ยมันก็ยังไว้ใจไม่ได้ครับเพราะว่าดาวรุ่งก็คือดาวรุ่งอ่ะไว้ใจอะไรยังไม่ได้ประสบการณ์ก็ยังน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการปล่อยทอมฮีตันเนี่ยผมคิดว่าในช่วงมกราเนี่ยน่าจะยังไม่เกิดขึ้นแต่ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับแล้วก็ประเด็นของเดวิดมอยปิดท้ายกันดีกว่านะครับล่าสุดเนี่ยเดวิดมอยก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่า เมื่อถึงเวลาที่เขาวางมือจากการเป็นกุนซือแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็อยากกลับไปรับงานด้านบริหารกับทางสโมสรแมนยูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เคยร่วมงานกับสโมสรแมนยูมาแล้วรอบหนึ่งในฐานะผู้จัดการทีมแล้วก็ล้มเหลวแต่ว่ารอบสองเนี่ยเขาอยากไปรับงานที่นั่นซึ่งอยู่ในรูปแบบการเป็นบอร์ดบริหารอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีการตำหนิถึงเอ็ดเวิร์ดนะที่มีการเลือกใช้วิธีที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ในการสั่งปลดการเป็นผู้จัดการทีมของตนในช่วงเวลานั้นนะครับทางเดวิดมอยเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นหลังเกมที่พ่ายแพ้ต่อเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็มีนักข่าวเนี่ยติดต่อเขามานะฮะแถมทั้งมีการบอกว่าผมรู้นะว่าคุณเนี่ยกำลังจะตกงานแล้วนะครับซึ่งจากนั้นทางเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็มีการโทรศัพท์เข้ามาบอกเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนี่แหละก็คือการปลดเดวิดมอยในวันต่อมานะครับแต่สิ่งที่มันติดค้างอยู่เนี่ยก็คือในช่วงเวลานั้นเนี่ยต้องบอกว่าเดวิดมอยเนี่ยเป็นคนทราบหลังจากที่แฟนบอลเนี่ยทราบไปแล้วก่อนหน้านั้นหนึ่งวันนะฮะเอาเป็นว่าคนทั้งโลกเนี่ยรู้ก่อนเดวิดมอยอ่ะมันก็เลยทำให้เดวิดมอยเนี่ยไม่พอใจนะครับคือมันควรที่จะมีการจัดการที่ดีกว่านี้ควรที่จะมีการแจ้งข่าวร้ายที่ดีกว่านี้ไม่ใช่ทำกันแบบนี้นะครับเหมือนกับแบบไม่สนใจไม่ใยดีกันเลยนะฮะซึ่งแบบเหมือนกับโทรมาในตอนที่ทุกคนเนี่ยรู้ไปหมดแล้วอ่ะแล้วผมมารู้ทีหลังอ่ะนะครับทั้งที่ผมเนี่ยต้องรู้ก่อนถูกไหมครับเออนี่คือสิ่งที่เดวิดมอยเนี่ยเขาก็อธิบายมาว่าเป็นการตำหนิเอ็ดเวิร์ดการทำงานต่างๆของบอร์ดบริหารในยุคนั้นแหละที่มันไม่ดีมันก็ไม่ดีจริงๆแหละการบริหารของทางเอ็ดเวิร์ดนะฮะเราก็ทราบกันดีนะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ